ตอนนี้น้ำท่วม ครับสวัสดีครับ FC ผู้น่ารักทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มบุญสตอรี่ครับผม ครับวันนี้ก็ชีพจรลงเท้าอีกแล้ว จะได้เดินทาง ไปทำธุระที่อำเภอ ครับตอนนี้ก็ บรรยากาศชมวิวไปด้วยกัน จะเข้าตัวอำเภอ ศรีสงคราม ครับผม ครับตอนนี้ก็ อากาศก็เย็นสบาย อากาศครึ้มครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาเดินทางไปด้วยกันเลยได้ครับผม ช่วงนี้ก็ ชีพจรลงเท้าบ่อย